มีคอมเมนต์บอกว่าผมทำออนไลน์จริงหรือเปล่า ขอดูหลักฐานหน่อยนะฮะ อ่ะดูครับผม เนี่ยบริษัทผมเจ้าของนะฮะ นู่นทีมงานกำลังถ่ายวิดีโอนะครับผมนู่น นะรีวิวสินค้านะทำวิดีโอลงช่องครับ แล้วนี่ก็เป็นสินค้าที่กำลังจะส่งในรอบบ่ายนะครับผมจะตัดสินค้าอยู่2รอบ นะฮะนี่คือโกดังของผมอ่ะไปดูอีกที นะครับ นี่ ด้านหลังสต็อกนะครับผมอันนี้จะเป็นสต็อก นะครับแล้วด้านในนู้นเป็นห้องไลฟ์สดครับผม อ่ะดู มาดูฮะอันนี้ทำจริงไม่จริงมาดูฮะนี่ ครับผมนี่ ปึ๊บ นี่ นะฮะ ผมพอจะสอนทำออนไลน์ได้หรือยังครับ นะสำหรับคนที่แบบดูถูกจังเลยนะฮะคือผมไม่ได้คาดหวังอะไรในช่องของขวัญใจชาวบ้าน เพราะว่าผมให้ความรู้แบบฟรีๆนะฮะ อันนี้ผมก็เลยแบบตอบโต้ซะหน่อยนิดนึงแล้วกันเพราะปกติไม่ค่อยตอบโต้นะครับใครคอมเมนต์ด่าดูถูกอะไรยังไงช่างหัวมันเพราะคิดอยู่แล้วเสมอว่า ผมทำจริงนะฮะแล้วผมก็ไม่ค่อยอะไรมากจนกระทั่งแบบมันเยอะไปนะฮะไอคนนี้มันเยอะไปนี่ ระบบไลฟ์สดของผมนะครับ ผมเจ้าของบริษัทผมเป็นคนก่อตั้งขึ้นมานะครับบริษัทสีคมมงคล คิดว่าน่าจะพอสอนได้นะครับว่าออนไลน์หาเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยมันทำยังไงบ้างโอเคนะฮะสำหรับคนที่น่ารักคนที่แบบนิสัยดีๆอยู่แล้วมาดูเอาความรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ขอบคุณผมบ้างอะไรบ้างกดไลค์กดแชร์ให้บ้างเนี่ยผมขอบคุณนะครับ นะผมยังคงแบบขอบคุณเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ว่าคนที่ดีๆนะอันนี้ว่าไอ้ที่มันคอมเมนต์ไม่ดีนะครับขอบคุณครับ สู้ๆนะคนที่กำลังสู้อยู่เป็นกำลังใจให้